คุณเคยคิดไหมว่าประเทศเล็กๆอย่างลาวจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางแห่งการปฏิวัติพลังทางการทหารในอาเซียนได้อย่างไร เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวธรรมดา แต่มันคือเรื่องจริงที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาค วันนี้เราจะเปิดเผยสิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนอาวุธลับราคาถูกของลาวที่ไม่เพียงแต่สร้างความประหลาดใจให้ประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง ในขณะที่หลายประเทศในอาเซียนลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย เรือดำน้ำและระบบขีปนาวุธที่ซับซ้อนลาวกลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้แข่งขันด้วยงบประมาณมหาศาล แต่แข่งขันด้วยความคิดและกลยุทธ์ที่เฉียบแหลมลาวเริ่มต้นจากความจำเป็นไม่ใช่ความหรูหรา งบประมาณด้านกลาโหมของประเทศนั้นจำกัดมาก จนไม่สามารถซื้ออาวุธราคาแพงได้เหมือนประเทศอื่น แต่แทนที่จะยอมแพ้ลาวกลับเลือกจะสร้างสิ่งใหม่ และสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมากำลังทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต้องพูดถึงมันคือโครงการลับที่รู้จักกันในชื่อ Project X 2025 อาวุธต้นทุนต่ำที่ถูกออกแบบมา เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในสนามรบของภูมิภาคนี้ ข้อมูลจากวงในเผยว่าโครงการนี้เริ่มต้นจากกลุ่มวิศวกรทหารหนุ่มของลาวที่ต้องการพิสูจน์ว่า ไม่จำเป็นต้องมีเงินมหาศาลเพื่อสร้างอาวุธที่ทรงพลังพวกเขาเริ่มต้นจากแนวคิดง่ายๆ ใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วดัดแปลงและผสมผสานเข้ากับวัสดุที่สามารถหาได้ในท้องถิ่นผลลัพธ์คือสิ่งที่เราเรียกกันตอนนี้ว่า อาวุธลับราคาถูกของลาวสิ่งที่น่าทึ่งคืออาวุธนี้สามารถทำงานได้หลายรูปแบบทั้งโดรนลาดตระเวนที่สามารถติดตั้งระเบิดขนาดเล็ก ระบบต่อต้านรถถังที่สามารถผลิตได้ในต้นทุนไม่ถึง1 ใน 10ของราคาตลาด และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถปิดกั้นสัญญาณการสื่อสารของศัตรูได้ในระยะไกลสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่มันถูกทดสอบแล้วในสนามจริงในการฝึกซ้อมร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แหล่งข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่จากหลายประเทศในอาเซียนถึงกับตกตะลึงกับความสามารถของเทคโนโลยีเหล่านี้ ลองจินตนาการดูสิ อาวุธที่ใช้ต้นทุนเพียงไม่กี่หมื่นดอลลาร์แต่สามารถทำลายเป้าหมายได้เทียบเท่ากับระบบที่มีราคาหลายล้าน มันคือการเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง นักวิเคราะห์บางคนถึงกับเรียกมันว่าการปฏิวัติของคนตัวเล็ก เพราะเราไม่ได้ใช้เงินเพื่อเอาชนะ แต่ใช้มันสมองเพื่อท้าทายผู้มีอำนาจสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือลาวไม่ได้พัฒนาเพียงเพื่อตัวเอง แต่ยังมองเห็นโอกาสในการสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นกัมพูชาเมียนมาและแม้แต่เวียดนาม ซึ่งกำลังจับตามองเทคโนโลยีนี้อย่างใกล้ชิด เพราะมันอาจกลายเป็นรากฐานของระบบป้องกันร่วมในอนาคตแม้แต่ประเทศที่มีอำนาจทางการทหารมากกว่า เช่นไทยหรืออินโดนีเซียก็เริ่มให้ความสนใจ เพราะสิ่งที่ลาวทำอยู่นั้นท้าทายแนวคิดเก่า ต่อของอาเซียนที่เชื่อว่าความมั่นคงมาพร้อมๆกับงบประมาณก้อนโต แต่ในตอนนี้ลาวกำลังพิสูจน์ว่าความมั่นคงอาจมาจาก นวัตกรรมราคาถูกที่ฉลาดกว่าสิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างคือวิธีที่ลาวเลือกจะไม่ประกาศอาวุธนี้อย่างเปิดเผย พวกเขาไม่จัดแสดงไม่ออกสื่อไม่โอ้อวด แต่ปล่อยให้ข่าวลือ และผลการทดสอบพูดแทนตัวเอง กลยุทธ์นี้ทำให้โลกภายนอกยิ่งสนใจมากขึ้นหลายคนเริ่มสงสัยว่าลาวซ่อนอะไรไว้กันแน่ นักข่าวจากหลายสำนักข่าวต่างประเทศพยายามหาคำตอบ แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับมาคือภาพโดรนและข้อมูลลับบางส่วนที่ถูกเปิดเผยโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งยิ่งเพิ่มความลึกลับให้กับโครงการนี้มากขึ้นไปอีกหนึ่งในนักวิเคราะห์จากสหรัฐอเมริกาถึงกับกล่าวว่า สิ่งที่ลาวกำลังทำอาจกลายเป็นการเปลี่ยนเกมระดับภูมิภาค เพราะมันทำให้ประเทศเล็กๆมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพามหาอำนาจ และนี่คือประเด็นสำคัญ ลาวไม่ได้แค่สร้างอาวุธ แต่กำลังสร้างสมดุลใหม่ในอาเซียน สมดุลระหว่างประเทศเล็กและใหญ่ ระหว่างเทคโนโลยีและกลยุทธ์ ระหว่างพลังเงินกับพลังความคิดสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจคือการตอบสนองของประเทศเพื่อนบ้าน บางประเทศรู้สึกตื่นเต้นและอยากเรียนรู้ แต่บางประเทศกลับรู้สึกกังวลและเริ่มระแวดระวัง เพราะหากเทคโนโลยีราคาถูกแต่มีประสิทธิภาพสูงนี้แพร่หลายไปมันอาจทำให้สมการด้านพลังป้องกันของภูมิภาคเปลี่ยนไปอย่างถาวรหลายแหล่งข่าวยืนยันว่า ประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศเริ่มส่งเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคเข้าร่วมฝึกอบรมในลาวเพื่อศึกษาวิธีการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ ซึ่งหมายความว่าลาวกำลังกลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมทางทหารที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และสิ่งที่ทำให้โครงการนี้โดดเด่นยิ่งขึ้นคือ ต้นทุนที่ต่ำอย่างเหลือเชื่อตัวอย่างเช่นโดรนที่ลาวใช้ในการลาดตระเวนต้นทุนเพียงประมาณ 4,000 ดอลลาร์ แต่สามารถติดตั้งระบบตรวจจับความร้อนกล้องกลางคืน และระบบนำทางด้วยดาวเทียมได้ทั้งหมดในขณะที่ประเทศอื่นๆต้องจ่ายมากกว่า 50,000 ดอลลาร์ เพื่อได้คุณสมบัติแบบเดียวกันลาวกลับสามารถผลิตได้เองโดยใช้วัสดุพื้นฐานและความคิดสร้างสรรค์เมื่อเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปในแวดวงความมั่นคงระหว่างประเทศ ผู้เชี่ยวชาญเริ่มหันมามองลาวในแง่มุมใหม่ พวกเขาเริ่มตระหนักว่าประเทศที่มักถูกมองว่า เล็กเกินไปที่จะมีอิทธิพลกำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญในเกมอำนาจของอาเซียนนี่คือช่วงเวลาที่โลกต้องยอมรับว่าอำนาจไม่ได้หมายถึงการมีฐานทัพใหญ่หรือกองทัพขนาดมหึมาเสมอไป แต่บางครั้งมันมาจากความสามารถในการคิดแตกต่างแม้แต่จีนเองก็เริ่มให้ความสนใจ มีรายงานว่าผู้แทนจากบริษัทด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของจีนได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ระดับสูงของลาวเพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือทางเทคนิค ซึ่งหากเป็นจริงนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่าที่ใครคาดคิดสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่เพียงการสร้างอาวุธ แต่เป็นการประกาศตัวตนของลาวในเวทีโลกประเทศที่เคยถูกมองข้ามกำลังลุกขึ้นมาแสดงให้เห็นว่า เราเองก็ทำได้มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือสัญลักษณ์ของความอดทน ความฉลาดและการท้าทายอย่างเงียบเรียบมันคือเรื่องราวของประเทศที่ปฏิเสธที่จะยอมรับขีดจำกัดของตนเอง และกลับหันมาค้นพบพลังในความคิดสร้างสรรค์แทนแล้วสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรต่ออนาคต ถ้าเรายังคงเดินตามเส้นทางนี้ต่อไป เราอาจได้เห็นความร่วมมือด้านการป้องกันระดับภูมิภาคครั้งแรกของอาเซียนที่นำโดยประเทศเล็ก ต่อเครือข่ายที่สร้างขึ้นไม่ใช่จากอำนาจทางการเงิน แต่จากนวัตกรรมที่แบ่งปันกันและถ้านั่นเกิดขึ้น สมดุลอำนาจแบบดั้งเดิมจะเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงลาวอาจกลายเป็นห้องทดลองเทคโนโลยีของการป้องกันอาเซียน บทบาทที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเมื่อ 10 ปีก่อน และมหาอำนาจโลกตั้งแต่จีนไปจนถึงสหรัฐจะต้องคิดใหม่ว่าควรปฏิสัมพันธ์กับนักนวัตกรรมรายใหม่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรสุดท้าย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการทหาร แต่มันคือการเตือนใจว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากขนาดหรือความมั่งคั่งเสมอไป แต่มาจากวิสัยทัศน์อาวุธลับราคาถูกของลาวอาจไม่ได้ครอบงำท้องฟ้า แต่ตอนนี้มันได้ครอบงำพาดหัวข่าวไปแล้ว มันได้เปลี่ยนมุมมองของผู้คนและในไม่ช้ามันอาจจะเปลี่ยนภูมิทัศน์เชิงกลยุทธ์ทั้งหมดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะเมื่อประเทศเล็กต่อพิสูจน์ได้ว่าสติปัญญาสามารถเอาชนะการข่มขู่ได้นั่นคือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นใหม่ และนั่นแหละคือสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ แล้วคุณคิดอย่างไร กลยุทธ์ใหม่ของลาวจะเป็นอนาคตของการป้องกันในอาเซียนหรือไม่ หรือว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างเลย เพราะเรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ และถ้าคุณรู้สึกว่าบทวิเคราะห์นี้น่าทึ่งเหมือนที่ผมรู้สึก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิวัฒนาการด้านการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการเปิดเผยครั้งใหญ่ครั้งต่อไปของเรา เพราะในครั้งหน้า เราจะเปิดเผยบางสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านี้ บางสิ่งที่กำลังทำให้มหาอำนาจทั่วโลกต้องรู้สึกประสาทเสียจนกว่าจะถึงตอนนั้น นี่คือผู้บรรยายของคุณขอปิดท้ายด้วยประโยคเดียวไม่น่าเชื่อ อาวุธลับราคาถูกของลาวที่กำลังเปลี่ยนสมดุลอำนาจของอาเซียน